สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับ พบกับอึ่งเปาะอีกแล้วครับ พาพี่น้องสิพาย่างเบิ่งบาดนี้ ครับว่า เอ้า อันนี้เฮ็ดหยัง สวัสดีคุณแม่
ไปส่งพริกเผาให้ลูกเฮ็ดพริกเผา
โอ้เฮ็ดพริกเผาให้ลูกชายเพิ่น
หาอยู่กับบ่อึดบ่อยากหาอยู่หากิน
เอ้าอิหยังนี่จิโปม
เฝ้าญาติพ่อพญาญาติเว้า
บ่ บ่แม่น
ผู้ใดเพิ่นหาเป็นก็สิได้กินอยู่ที่แม่นุ่ยก็สิได้นั่งเบิ่งเซเวอยู่
อันจักจั่น เอ้าทันได้ตายอยู่ตัวนี้
หา
ดิ้นแดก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 นั่น
หากินหาหาอยู่ครัวมากินข้างนอก
กับจีนูนบ่
กินข้าวแล้วกินข้าวกินน้ำแล้ว
แม่นบ่
กินูนกินูนกับ
ต้นใหญ่ๆ จีนูนใหญ่
กับแมงซอนมื้อนี้สิบโมงนะคะสิบโมงข้าวน้ำซ้ำปลาแม่นุ่ยกับแม่
ครับ จั่น เฮ็ดพริกเผาฝากไว้ให้ลูก
แม่น
เพิ่นว่าสิเฮ็ดแต่มื้อวานครับหาซื้อหมูบ่ได้
หาหมูบ่ได้
ได้ไปล่ะหมู
ไข่มื้อเช้านี่
อืม
ไปก็ถือวันพระใหญ่พุ่นนะเขาบ่ขาหมูได้หมูแช่ฟรีซไว้
ครับ
สิไปส่งเด้บัดนี้
อืมสิไปส่งแล้วพี่น้องบาดนี้
ส่วนโตแม่นุ่ยก็มีแต่ว่า
เฮ็ดไปส่งลูกชายฝากไว้ให้ลูกชายป๊าด
เพิ่นอยู่ ค่ายทหารเพิ่นว่าแม่
เป็นตาแซ่บแท้
เฮ็ดพริกเผามาให้กินแหน่ส่งมาให้กินแหน่เพิ่นว่า
อืมเฮ็ดไปค่ายทหาร
เพิ่นอยู่ทหาร
ครับ
ไปะปะอึ่งเปาะ
ไปบาดนี้ มาพี่น้องสิพาไปเล่น สิพาไปเล่นบาดนี้ <coughs> บ้านนี้เป็นจั่งใดน้อสวัสด
สีวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาเยี่ยมยามถามข่าว
จ้า
เป็นจั่งใด
อยู่สำบาย อยู่ดีสำบาย
เพิ่นว่าสิเฮ็ดป่นป่นขวมเหยียบ
บ่
สวัสดีจ้า
เหยียบไม้เลี่ยม
ยายจื้นมาหาพี่หาน้องมาบอกข่าวดีให้กับแฟนคลับ
โอ้เสื้อคืองามแท้วะ ช่องยายจื้นครับ
แอดมินพร้อมกับเพจ ยายจื้นเพชรบ้านแพง
อืม
ที่มียายจื้นใส่อยู่นี่งามบ่พี่น้อง
ครับ
นี่คือเสื้อแฟนคลับยายจื้นเด้อ
ฝากเสื้อยายจื้นแหน่นี่
แฟนคลับยายจื้น
ตัวละจักบาทก็
สองร้อยยี่สิบ
มีเสื้อให้พี่น้องได้สนับสนุน
สองร้อยยี่สิบครับ
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
มีหลากสี
แต่ว่าผมอยู่นำสิได้ฟรีครับ
แฟนคลับเพิ่นก็เฮ็ดมาให้สองตัวให้มาโฆษณาให้ เออแฟนคลับแฟนเพจพุ่นละเพิ่นเป็นผู้จัดส่งไม่จื้นบ่ได้เฮ็ดดอก
ครับ ครับ
เออ
แฟนคลับเพิ่นบ้านบ้านฮักยายจื้นเพิ่นเฮ็ดมาครับ
แม่น ให้สนับสนุน
ครับ
พอได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป
ครับพี่น้อง
บ่แพงเกินไปเด้อพี่น้องตัวละสองร้อยยี่สิบบาทพร้อมส่งเด้อแอดเขา
แพงแพงแพงบ่แพง
แพง
บ่แพง
เพราะว่าเสียสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ้านหยัง
บ้านแพง
บ้านแพงแต่เสื้อแพงบ่แพงเสื้อบ่แพง
แล้วแต่เสือบ่แพง พี่น้องแอดเข้าไปอ่าอ่าแชทเข้าไปทั้งแอดมินเด้อสั่ง
ครับ
อ่าสีได้อยากได้สีใด
ครับ
เออ
เอาพี่น้อง
เซ็ตเข้าไปอยากได้
ฝากเสื้อยายจื้นนำ
หรือสิเอาไปเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มแฟนคลับเนาะ
เป็นหยังคือมีแต่นอนแหล้ว
มันดีกว่านั่ง
อ๋อดีกว่านั่ง
หาบดีกว่าค้อนนอนดีกว่านั่งฟังดีกว่าบ่ฟังผู้เฒ่าเพิ่นว่า
บ่
จักสิเฮ็ดอีหยังก็เลยนอนเบิ่งโทรศัพท์
คันบ่ลุกเลยก็
ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องจักสิว่าจังไดผู้ขอมาก็ขอขอเป็นเพื่อนน่ะ
ครับ
เออเหลือบ่หลาย
ครับพี่น้องฟ้าวขอมาครับ
เออ ใกล้ใกล้แล้ว
<laughs>
กันเต็มนี่ก็โอ้ยเนาะพี่น้องผู้เพิ่นอยากเป็นเพื่อนกับเจ๊จืนทางเฟซ
ครับก็กด กดติดตามเพิ่นก็ได้ครับถ้าเต็ม ถ้าเพื่อนเต็มเพื่อนเพิ่นเต็มกดติดตามเพิ่นก็ได้ครับ
อืม ครับกดติดตามทางช่องยายจื้น
ครับ บ่ครับกดติดตามทางเฟซก็ได้
ฮะ
มันมีกดติดตามอยู่ครับ
บ่ อืม
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ่ได้เรากดติดตามได้
โอ้
ครับ
เพราะว่าเพื่อนมันเต็มเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้ก็
เป็นหยังคือมีแต่เพื่อนเนี่ย
จักบ่มีน้อง
บ่มีน้องบ่มีพี่บ่มีแม่
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเพื่อนในเฟซเป็นเพื่อนในไลน์ก็เป็นน้องก็มี
<laughs> ครับ
เป็นอ้ายเป็นพ่อเป็นหลายๆแต่ว่าอยู่ในเพื่อนเพื่อน
ครับ แต่ว่าในเฟซคือมีแต่เพิ่มเป็นเพื่อนบัดนี้
อืมเพื่อนโซเชียล
เพิ่มเป็นแม่เป็นลูกคือบ่มี
มีแม่ผู้เดียว
<laughs> ครับ
พ่อก็ตายแล้ว
ครับ
ก็เหลือตั้งแต่ลูกหลาน
ครับ
สืบต่อไป
บ่ในเฟซ
เพิ่นสิได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
อันนี้บ่รู้ครับ
บ่คัน
ว่าแต่เราสิได้หยังกิน
คันบ่นั่นก็คันบ่ทันหิวก็สิไปหากินทางนอก
แต่ว่าซัดกาแฟเอ้อซัดกาแฟ <laughs> ลิ้นพันกัน
<laughs> ก็เป็นเสด็จว่ะ
ซัดกาแฟสะเดิดไปแล้วเด้สองซองเด้
นี่ว่าท่านได้ซักอยู่นี่ก็ได้ <coughs> น้ำมันบ่ทันมี
กินไปแล้วเด้กาแฟสะเดิด
เดี๋ยวอยู่นี่จักซ่องบุพี่น้องว่าพอจะได้กินเข้าไปแล้วล่ะหูแก้งตาใสพะนะ
ครับ
เออมันถือเป็นบางคนเด้อ
ครับ
บ่มันบ่แม่นยารักษาโรค
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่าเป็นสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิด
สมุนไพร ครับ
แต่ละชนิดพี่น้องก็สิฮู้จักสรรพคุณของสมุนไพรอยู่ดอกว่าอ่าตัวสมุนไพรอันนี้ดูแลหยังอ่าดูแลหยัง
ครับ
แล้วก็
หลักๆแล้วมีกาแฟ
อืมหลักๆมีเขามีกาแฟบ่มีคาเฟอีนเด้อ
<laughs> ครับ
แล้วก็บ่มีน้ำตาล
ครับ
เอ่อเพราะว่าใส่สมุนไพรหญ้าหวานคือกัน
ครับผม
อ่ามีหมากอิหยังแหน่บุหมากอิหยังโอ้ผักอันนี้ก็มีตัวเนี่ย
ผักอิหยังอะ
นี่แล้วใบบัวบกแหม
อ๋อใบบัวบก
เออเออเขาว่าเป็นใบบัวบกอันนี้
อืม เห็ดอิหยังเห็ดหลินจือเห็ดเผิ้ง
เห็ดลิ้นจือถังเช่าโสม
ครับพี่น้อง
หมากอิหยังบลูเบอร์รี่บ่นี่โอ้ยหลายพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้แค่ส่วนหนึ่งได้นี่เอามาให้เบิ่ง
หลายครับยี่ยี่ ยี่สิบเก้าชนิด
ครับ
ไล่มาบ่เบิดครับ
สิ่งสำคัญสำคัญนี่ที่พี่พี่พี่น้องฮู้ฮู้จักกันดีนี่คือสมุนไพรให้พี่น้องได้ไปอ่ากินได้ชิมสำหรับผู้คอกาแฟบ่เคยได้กินก็ลองเอาไปกินเบิ่ง
เป็นหญ้าหวาน ครับ
กาแฟเสดิร์ดดื่มแล้วท่านจะรู้สึกเสดิร์ดตั้งแต่หยดแรกจนหยดสุดท้ายนั่นคือกาแฟเสดิ
คือ
ด
ครับคือตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้กินอยู่
บ่ทันกิน
เพิ่นก็เลยบ่ทันได้
บ่คล่องปานใด
สะเดิด สุเที่ยเพิ่นสะเดิดยืบเลย
<laughs> เออ
ครับเฮฮากับยายจื้น
จ้ะ
พอได้ให้พี่น้องเบิ่ง
ยังนี่คอเล
เล่นอยู่เดินโรงเรียนมื้อนี้
คอเลสเตอรอล
ครับพี่น้องมื้อแลง
บ้านยังก่อ
จำบ่ได้แต่รู้อยู่อำเภอบ้านฝาง
มันสร้างแก้ว
บ้านสร้างแก้ว
โอ้
ครับพี่น้อง อย่าผู้ใดอยู่ใกล้อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงาน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้กำลังใจยายจื้นเพชรบ้านแพงน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผู้ใดอยู่ใกล้ บ้านฝางอำเภอบ้านฝาง
โดยเฉพาะมื้อนี้บ้านฝางเป็นเป็นทั้งเป็นบ้านทั้งญาติของอีแม่
ครับ
ทั้งอำเภอบ้านฝางบ้านหนองแวงบ้านโศก
ครับ
อ่า บ้านหนองแวงบ้านโศกแล้วก็บ้านอิหยังอ่ะ
ก็สิบ่ไกลๆทางญาติอีพ่อบ่
ญาติอีแม่
ญาติอีพ่อก็อยู่ใกล้อยู่เดะ
ของเจ้าน่ะ
วัด
บ่ของข่อยอยู่พี่วัดวัดอีพ่อพี่พี่ทั้งบ้านโนนหวายหนองมะซ้อแต่ว่าอันญาติญาติญาติอีแม่นามสกุลศรีสมบัติ
บ่ จักแหล้วเพิ่นนั่นเพิ่นว่าอิหยังเกาะอั่น เพิ่นว่าอิหยังเกาะอั่นคันบ่มีข้าวกินก็ไปหาญาติทางพ่อนั่น
โอ้เคยไปเฮ็ดเทื่อนึงตัว เพิ่นตายแต่โดนแล้ว
ครับ
ตายได้หลายปีแล้วว่าซั่น ว่าฮู้จักกับเราแต่คราวไปเฮ็ดงานว่าซั่น
ครับ
เฮ็ดงานอยู่ไสว่าซั่นเพิ่นก็ถามเนาะโอ้ยเพิ่นน่ะลงไปสมุทรสาคร เพิ่น ไปเฮ็ดงานอยู่นำกันว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเลยเหลียวเบิ่งหน้ามันแม่นอยู่บ่ เราบ่เคยไปไสจักเที่ยเราเป็นคนพิการติดเตียงตั้งแต่น้อย
<laughs> เราบ่เคยไปไสจักเที่ย
โอ้ยอยากอายว่าซั่น เพิ่นย่างรอนำวัดไปเห็นชื่อเขานะ
อืม
เพิ่น เพิ่นเอาชื่อไปเคาะไปเยี่ยมไปเฮียนเขานะ
ครับ
เออมันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
พ่อใหญ่นี่เราเป็นอันเอออันหยังเขาเอิ้น โปลิโอ
ครับโปลิโอ
เออ ตั้งแต่เด็กน้อยจนเราตาย
ครับ เพิ่นว่าโอ้ยอยู่ดีสำบายบ่ได้ไปไสจักเที่ยว่าติ
เออโอ้ยเขาเราเราบ่ได้ไปไสจักเที่ยเราเป็นโปลิโอตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นจน จนว่าเราเฒ่าตายซื่อ มีชื่อติดอยู่ข้างมีชื่อติดอยู่ข้างทางเพิ่นก็ไปเอาชื่อเขาไปหากินเสร็จแล้ว ระวังให้ดีต้องสืบให้ดี หลังจากได้ซื้อแล้วก็ต้องไป ได้ซื้อแล้วก็ต้องไปถามไทบ้านว่า เพิ่นสมบูรณ์บ่ เพิ่นเป็นพิการบ่ เพิ่นเป็นคนไข้จั่งใดแบบใดต้องศึกษาซะก่อนจั่งไปหากินเด้บ่แม่นว่าสิรู้ย้านแต่บ่รู้จักย้านแต่เขาบ่เลี้ยงบ่เกี่ยวแม่นเด้อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นดอกพี่น้องเขาเอิ้นว่าอ่ามิจฉาชีพ
ครับ ยายจื้น ครับ
มันสิเป็นการหลอกลวง
แม่นครับมันเป็นการหลอกลวง
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดมันบ่ดีหรอก
มันเป็นสิ่งบ่ดี
อันที่เว้ามานี่ก็เป็นเรื่องราว
เป็น
สร้างเรื่องตลกเฮฮาซื่อ
ครับ ตลกเฮฮา
บ่เคยไปจั่งซั้นดอกไม่ใช่จื้นกับพออยู่พอกินกับพี่กับน้องกับญาติเอ่อที่พี่น้องหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงของแฟนตลกยายจื้นนี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เออบาทสองบาทหน้าร้าน
ครับ ครับ
คันมันสิเหลือถุงเหลือไทยกันเออให้แม่ยายจื้นไป
เอารถสิบล้อมาใส่
เออใส่อันกระปุกออมสินกันหน้าว่าซั่นก็เอาบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็
ครับพี่น้องครับ
ลงไปโลดอืมเป็นไปได้คัน ดีก็เป็นใบก็ได้ใบหยังก็ได้บ่ได้ขอได้พี่น้องแล้วแต่สิพิจารณา <laughs> ฝากไว้ตั้งช่องอึ่งปอดับเด้อ
ครับผม
เออฝากไว้ครับช่องอึ่งปอนี่แหละพี่น้องสุดยอดอีหลีในความ
ติดตามครับติดตาม
ในในในความเป็นศิลปินตลกมานี่ มามาพักอยู่สองปี
ครับ
สองปีเกือบสามปีพุ่นละบ่ได้ไปไส อยู่บ้านอยู่ซองบ้านนี่พอดี
อ้าว บ่แม่นหรอ
เอ่อความฮะ
บ่แม่นหรอ
แม่นเด้อตัว
บ่ได้ไปไสมาไส
อืมบ่นี่ล่ะไปไปตอด
จั่งเว้าว่างหั้น <laughs>
จนสาดพันกัน
ครับ
บัดนี้ ถือว่า อันนี้มาแล้วก็สิว่าย่องเพิ่นเนาะ
ครับ
คือคือแบบว่าเฮาก็อยู่นำกันไปเบิ่งกันไปแล้วบัดนี้จังไดจังไดมันก็สิได้
ครับ ครับ
อยู่นำกันแล้ว
ครับ
มองหาอยู่หากินเป็นแนวทางที่ยายจื้นถนัด
ครับ ครับ
อ่ะสิอยู่ไปเรื่อยๆจน
ว่างหั้น ว่างหั้นบ่เห็น บ่เห็นเพิ่นขึ้นวงการอยู่สองสามปี
แม่แม่น
แต่ว่าผมเห็นเพิ่นอยู่
อืมรับเชิญต่อ
ผมเห็นเพิ่นอยู่กมลาไสย
ครับไปอันนั้นไปอยู่กับบริษัทบุญจันทร์
เพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้บ้านผมครับ
จ้า
บ้านผมอยู่ ติดกับกมลาไสย
บ่
ครับ เห็นเพิ่น เพิ่นไปงานแข่งเรืองานหยังจั่งซี้เห็นเพิ่น
อืม จ้า
ครับ ห่าลางเทื่อเห็นเพิ่นอยู่ตลาดสด
แม่นไปเฮ็ดคลิปไปถ่ายรายการ
ครับ ครับ ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ออก ไปโฆษณาของเพิ่น
อืมไปสัมภาษณ์นำร้านค้า
แม่นครับ
ไปเบิดล่ะไม่ไม่จื้นว่าจะจ้าง
เห็น เห็นดู๋ครับ เห็นดู๋
อืมบ่ไปอย่างเดียวคือจ้างให้ไปตาย
ฮ้วย
บ่ไปเด้ออันนี้สิตายเองดอก
ว่าจั่งซั้น
<laughs> ให้ผู้ใดบ่เคยไปตายแทนผู้ใด
คือว่าจั่งซั้นล่ะบัด
<laughs> เอาตัวเป็นตัว
แม่น ผู้ใดก็คือ
เออบ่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 เอาได้สิไปตายแทนผู้อื่นนี่
ผู้ใดคือกันล่ะบ่มีผู้ใดอยากไปดอก
อืม <laughs> ตราบใดยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เออ ตื่นไม่ตาย <laughs> กินน้ำก่อนหิวข้าวแล้วได้บัดนี้มันจะได้เดินทางเลยสิข่อยก็ได้ไปกินข้างหน้าพุ่นเด้เพิ่น
อิหยังอีก เอาขี่ ขี่ ขี่รถหกล้ออยู่เนาะ
หกล้อหกล้อ
อ๋อ คันเขียวเขียว
คันเขียวๆอันมีข้างข้างข้างอันนั้น
ปุ๋ยรุ่งอรุณบ่
มีเอ่อมีปุยลุงอรุณแล้วก็มี
อ๋อ
อ่าบอสโจมีพระเอกวัดมียายแหลม
บ่หยังดอกห่าเพิ่นไป อั่น ทวงหนี้
บ่เป็นหยังไปเลยครับไปเลยไปเลยต้องการแบบใดสิท่วงแบบใดเออก็เคยยืมคือกันได้นี่ก็ได้จักยืมไผแน่ได้นี่
<laughs>
<laughs>
เอ้า เพิ่นสิได้นำ เพิ่นสิได้นำหาถูก
เออก็สิบอกไว้อยู่รถคันนี้ล่ะเออ
ครับ รถคันเขียวเขียว
คันเขียวๆนี่ล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องลำเพลินคันที่หนึ่งครับ
ครับ
น้องลำเพลินหนึ่ง
นั่นแหละมาเริ่มต้นเด้เริ่มต้นก็ต้องขึ้นขั้นที่หนึ่ง
แม่นครับ
มาเริ่มต้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฮ้วย ต่อไปก็สิบ่ขึ้นคันที่สอง
ขั้นที่สองแล้วกันปีที่สอง
คันที่สองผมขับเด้อบัด
เอออยู่สิบปีก็มีรถสิบคัน
อ๋อ
ได้จึงสิเปลี่ยนไปแต่ละปีแต่ละปี
อ้อ ว่ามัน ว่ามันจองรถตู้คันขาวบ่
อันนั้นเป็นงานพิเศษงานเพิ่นพาไปมินิแน่พาไปอ่าส่งกาแฟแน่
ครับอืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็มีโครงการ อ่าเขาเอิ้นว่า หยังก็แมวล่า
แมว
เสดิร์ด
ออนทัวร์ครับ
ออนทัวร์
ลงเพจ
ส่งกาแฟฮอดบ้าน
ครับพี่น้องผู้ใดสนใจทักมา
อืม สั่งกาแฟแล้วบัดมียายจื้นมียายแหลมคนเลี้ยงช้าง
ครับ
ที่แมวล่าเนี่ยสิไปส่งฮอดบ้านฮอดหม่องฮอดซอยรถเขาบ่ได้จ้างมอเตอร์ไซค์วินบูเข้าไปฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วก็สิได้ถ่ายรูปแล้วก็สิได้เอ่อจับไม้จับมือถามข่าวถามข่าวถามสารทุกข์สุขดิบกินข้าวนำกันจังซั่น
ครับ ครับ ถ้าเป็นไปได้กินข้าวนำกันครับ
อืมจังซั่นตัวพี่น้อง
กินข้าวนำกัน
อย่าลืมเด้อจังใดก็ให้การสนับสนุนให้กำลังแรงใจ
สามคำ ครับ
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆสาธุล่วงหน้าเด้อเบิ่งกันแย่งกันเด้อ
ครับสาธุพี่น้องเบิ่งกันแยงกัน แต่ว่าเอาซองหาหยัง
ช่วงมึงแล้วว่าเพิ่นสิออกตอนใด
เฮ็ดคือจั่งแม่บ้านสิมา
ห่วยธรรมดาตัวหาลางเที่ย
<laughs> เพิ่นออกสิบโมง
บ่
ครับ
แต่ว่าท้องมันบ่ว่าสิบโมงเด้
อ๋อ ซองหม้องหากินข้าว
อืมมองสิออกสิไปสิมาแล้วเด้ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องตื่นขึ้นยามมื้อเช้าต้องกินข้าวให้ถึงเวลา
ครับ
เออกินเช้ากินเที่ยงกินแลง
ตกแลงมากินข้าวหกทุ่ม
งานลางเที่ยหกทุ่มก็มีตีหนึ่งก็มีมาเฮ็ดงานกลางคืนเด้
ยายจื้นนี่กินข้าวนี่บ่ต่ำกว่า
สี่
สี่แต่ละมื้อ
หาลางเที่ยห้า
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดงานยามมื้อคืนมันหิว
บ่ต่ำกว่าสี่
อืมเคยกินแต่ว่าเขาเจ้าว่าอย่ากินหลายบ่แฮ่งเป็นเบาหวานอยู่เป็นโรคไผสิเป็นข้อยเซาเป็นแล้วข้อยเป็นมาก่อนแล้ว
เรากินเรากินดีกินแซ่บเราต้องกิน
อืม กินดีกินแซ่บนอนหลับ
นะ ครับ ครับ กินดีกินแซ่บนอนหลับ
สุขภาพดี เอ่อข้อสำคัญก็ดูแลสุขภาพเจ้าของล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของ
อืม คันมันเมื่อยเราก็พัก
ครับ
อย่าไปฝืนอย่าไปบืนเจ้าของ
ครับ
หาลางเที่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาบืนเจ้าของหลายจนได้ใช้คำว่าอั่นเฮ็ดให้ไผได้ดีพู้นตั่ว
อืม
เฮ็ดอิหยังมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เออก็เฮ็ดพอเฮ็ดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเฮ็ดบ่ได้เราก็บอกไป
สู้ไปเนาะยายเนาะ แต่ละคนครับ แต่ละคนก็สู้
บ่แม่นว่าสิดันเอาเจ้าของจนตายคาหม้อง
ชีวิต ครับ
ตายกับหม้องมันก็บ่แม่นเด้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหวาเว้าพื้นว่า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วกิน แล้วบ่กินข้าวจักเทื่อนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ครับ
อืม แม่นเพิ่นเกิดเราเกิดมาเพิ่นก็ต้องว่ากินข้าวมื้อละสามคาบ
เราต้องกินต้อง ครับ
เพิ่นสั่งให้ควายลงมาเฮ็ดให้นาคนเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดนา
ครับ
ควายนี่มาฮอดแล้วมันร้อนเอามันก็เลยนอนเล่นตมจนค่ำจั่งมาเห็นคน
ครับ
เลยบอกตามปกติพู้นน่ะเพิ่นสั่งมาจากฟ้าจากเทวดาจากพู้น
ครับ
ว่าให้มาบอกคนสามมื้อกินคาบหนึ่ง
ครับ
พอเพิ่นเล่นน้ำเมื่อยเล่นตมเมื่อยแล้วบัดสิเมือกลับไปเห็นคนก็เลยบอกเด้บัดควายน่ะ
ว่า
ว่ามื้อหนึ่งกินสามเที่ยว่าซั่น
ครับ
เพิ่นสั่งมาว่าให้คนกินมื้อหนึ่งกินสามเที่ยว่าซั่นเลยไปรายงานว้ายมันก็ฆ่าคอลงมาเฮ็ดนาให้คนกินคนทุกข์คนยากปานนั้นจั่งใดจั่งสิให้เขากินมื้อหนึ่งกินสามเที่ยเขาสิหากินได้ติว่าเขาสิผู้บ่มีไร่มีนาผู้ลำบากไปว่าซั่นลงไปเฮ็ดนาให้เขาว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้ลงมาเฮ็ดนาให้คนกิน
สรุปแล้วคือฝัน
อ่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าเพิ่นเขียนไว้เพิ่นเขียนใส่ขอนงิ้วไว้
ตื่นขึ้นมาแจ้งพอดี
แกงพอดีเออฝันตัวนี้นะอ่องลองอ่องลองไปน้ำห้วยน้ำหองน้ำคลองนั่นพี่น้องเอ้ย
เอาเว้าม่วนเว้าเฮฮา
จ้า หาลางเที่ยก็เอาไปจำหาลางเที่ยบ่อย่าเอาไปจำเด้อคำใดที่มันบ่เป็นไปได้
ครับ ครับ
เออผู้สิผู้สิด่ามามาก็ว่า
ผู้ดราม่าก็อย่าไปคิดหยังหลายเป็นความม่วนเฮฮา
บ้านเจ้าฮู้จักหลายเนาะเจ้าตายสิเจ้าเกิดมาเจ้าตายซะก่อนใบแล้วเออหลายอย่างตามความคิดตามมุมมองอย่าไปสนใจ
ครับ
คิดว่าเฮฮาพาเพลินไปเรื่อย
ครับ
เฮฮาพาเพลินนี่สามารถเฮ็ดเฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวได้เด้
ครับ
เออเฮ็ดเป็นกลุ่มอย่างที่แมวล่านี่สร้างละครขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดนิทานสั้น
ครับ
นิทานนิทานก้อมแมวล่าพาเพลินนี่
อืม
ยายจืนเคยมีความคิดอยู่เด้เออเล่นละครให้แม่ยายแหลมนี่เป็นลิง
ครับ หือ
ให้คนเลี้ยงช้างนี่ เป็นผู้เอาลิงไปเอ่อ
มื้อวานไปนำกัน
ขายกาแฟ
มื้อวานไปนำกัน สิเว้าให้ฟังบัดนี้
แม่ยายจืนสิเป็นผู้ตบกลองร้องเพลงนำ
มื้อวานไปนำกันสิเว้าให้ฟัง
ไป ไปไส
อย่าเว้าแรง
ไปเฮ็ดบล็อกบ่
แม่น ไปแงะบอกบั้งไฟอยู่บ้านพอดีเนาะ
เออ เออ
ไป อั่น ขึ้นรถ
เออ
อยากรู้แม่ ว่าแม่นุ่ยว่าจั่งใด
ว่า
ฮ้วย ยางรถเขาสิบ่แตกบ่ว่าซั้น
มันว่าให้ช่าง
ว่าให้เบิดนั่นล่ะ
เออ
เพิ่นเว้าม่วนเนาะ เพิ่นเว้าเล่นเนาะ
เออเว้าหยอกกันเออ
ครับ แล้วบัดทีนี้อยากรู้บ่ว่าแก้มว่าจั่งใด
ว่า
ป๊าด คือจั่งเราไปขายหมูเนาะ ว่าซั้น
<laughs>
เอ้า มีไผแม่นุ่ย
เออเออสร้าง
ไอ้ ช้าง
เออแหลม
บอล แล้วก็
เออ
พ่อใหญ่ยิ้ม
เออ
มีแต่คนใหญ่ใหญ่บ่
เออเออเออ
ป๊าดเราคือไปขายหมูเนาะเออ
คือยังเอาไปขายหมูเนาะนี่ เอา
ครับ อันนี้เป็นม่วนเฮฮาเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปคิด
เว้าหยอกนัวหัวม่วนกันอยู่นำกันคันบ่หยอกมันก็บ่ได้หัวเด้สิมาอยู่ไผอยู่มันบึงไผบึงมันมันก็บ่ได้เว้ากัน
ครับ แม่นครับ โอ้ยเบิ่งไผเบิ่งมันมันก็บ่ บ่ได้เว้ากันบ่ได้ม่วนกันแหละ
เออสิมาม่วน มั่งอยู่นั่นหมู่เขาถามหาก็บ่เห็นมันก็บ่แม่นเราต้องเข้าสังคมไปนำกันอยู่นำกัน
ครับ เราต้องเข้าสังคมไปนำกัน
เปิดใจกว้างใส่กัน
ครับ
คนต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างพี่ต่างน้องต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่นำกันเราก็ต้องเฮ็ดใจหนึ่งเดียวกันมาอยู่นำกัน
ครับกินข้าวพาเดียวกันนี่ก็ม่วนไปอีก
เออ หาลางเที่ยก็กินนำกันอยู่หาลางเที่ยก็กินคนละหม้องเพราะว่ามันสัญจรรถไผรถมันไป
แม่นครับ
อืมคันมีโอกาสก็จั่งได้กินนำกัน
ครับ
หาลางเที่ยผู้หิวลุกขึ้นมาหรือว่าเฮ็ดเวียกมาแล้วมากิน
ครับ
แล้วผู้มาทีหลังปั๊บได้แนวกินมาอยากให้กินเอิ้นมากินเราก็ว่ากินแล้วขอบคุณหลายๆก็แล้วไป
แม่นครับแม่น ครับ
บ่แม่นรังเกียจว่าโอ้ยเอิ้นมากินข้าวก็บ่มาบ่แม่นเด้
ครับ
เราต้องเบิ่งว่า เอ่อเพิ่นกินแล้วก็คือแล้วเน้อเอิ้นตามมารยาท
แม่นครับ บ่ อันนี้ก็คือมารยาทก็แม่นคือ
อืม อยากให้กินเอออยากให้กินนำ
ความแม่นคือความอยากให้กินก็แม่น
อืม
อันนี้ก็
นี่คือคนรักกันคนอยู่นำกันต้องต้องดูแลในความการเป็นอยู่ว่าเรานี่อยู่แบบครอบครัว
แม่นครับ ครับ
หรืออยู่แบบพี่แบบน้องเป็นซั้นตั่ว
แม่นครับ
ห่าลางคนก็ถามโทรมาถามยายจื้นเพิ่นรับคนงานอีกบ่ว่าซั้นก็นี่ก็บ่กล้ารับเนาะ
ครับ
ว่าอั่น เกี่ยวจั่งใดห่าลางเที่ยเพิ่นก็ว่าคนมันหลายแล้วมีหน้าที่หยังหน้าที่ก็คือหน้าที่อั่นเฮ็ดคอนวอยมาเฮ็ดชุดมาเฮ็ดเวที
ครับ ครับ
เออหลายสิ่งหลายอย่างมีแนวเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับอีกบ่
ครับพี่น้อง ครับเพิ่นสิไล่ผมออกก่อน
อะ
เพิ่นสิไล่ผมออกก่อน
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอาเพิ่นจั่งสิรับ
<laughs> บ่ดอกก็สิเว้าไปทั่วทีป
อ่า
บ่ได้ดอกนี่เคยอยู่
เอาอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง
ผลงานเรามีอยู่แม่นเนาะเออคันผลงานมันบ่ดีหรือว่าเฮ็ดผิดกฎระเบียบเพิ่นก็ต้องพิจารณา
ครับ อยู่นำกัน แม่นครับ
ครั้งที่หนึ่งเตือนครั้งที่สองห้ามเด้บัดนี้
ครับ
อ่าครั้งที่หนึ่งเตือนอย่าทำครั้งที่สอง
อยู่ไสก็มีกฎมีระเบียบพี่น้อง
แม่นครั้งที่สามอย่ามาเบิ่งหน้ากันไปโลดนะ
แต่ว่า แต่ว่าอยู่นี่มีสาวน้อย
อืม
มีกฎสาวน้อย
อืม
กฎระเบียบอยู่นำ
แม่นระเบียบกฎประถมก็ต่างหากเด้
<laughs> กฎประถมก็ต่างหากครับ
กฎไผกฎมัน
ครับ กฎไผกฎมันแต่ตอนนี้กดติดตามให้ผมก่อนครับผู้ใดเข้ามา
เออเออกดติดตามให้กับอึ่งเปาะ
<laughs> ช่องอึ่งเปาะลำเพลิน Official ครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็คนติดตามก็สามพันกว่าครั้บ
โอ
สามพันสี่
จ้ะ
เริ่มแล้วครับกำลังเริ่มเข้ามา
เริ่มเริ่มขึ้นมาเริ่มขึ้นมาให้การสนับสนุน
ครับขอบ ครับขอบคุณพี่น้องแต่ของยายจื้นน่ะเป็นสองสามหมื่นแล้ว
บ่ยังบ่ทันถึงสาม
มาถึงถึงสาม
อยู่ประมาณสองหมื่นสาม
ครับเพิ่นติดตามหลายแล้วครับพี่น้องช่องเพิ่นเอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นก็กดติดตามไปเพิ่นยังบ่พอหรอกครับเพิ่นยังอยากได้อีกอยู่
จ้ะ อืมอยากได้อยู่
<laughs> อยากได้อยู่ครับผู้ใดบ่
ยังว่างยังว่าง
ครับผู้ใดบ่ทันกดติดตามเพิ่นกดติดตาม
อืม
กด Subscribe
อยากได้ อยากได้เลขเจ็ดหลักพุ่นเด้
ฮะ
อยากได้เลขเจ็ดหลัก
คือสิเอาหลายแท้
เอาเป็นล้านเลย
ของบ่
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ช่อง
เลขเจ็ดหลัก
ช่องใหญ่ได้ล้านเท่าใด
เอ้าก็ให้ซ้ำๆกันละ
ให้ซ้ำๆกัน
อืมอย่างนี้
ครับพี่น้องสนับสนุนพี่น้องสนับสนุนเพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่น
แต่ว่าก็บ่คาดหวังสูงดอกว่ากันแล้วแต่พี่น้องผู้เพิ่น
ครับจักหน่อย จักหน่อยก็ก็ถึงดอก
อืมไปเรื่อยๆว่าแต่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะบ่ละบ่ไล่
ครับไปเรื่อยๆครับ
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งยามเบิ่งก็อย่าสิข้ามโฆษณาเออ
ครับคนเรามันบ่เริ่มจากสิบดอก
เริ่มจากศูนย์
เริ่มจากศูนย์
หรือโมโห
ฮ้วย
โอ้บ่แม่นเริ่มจากเลขศูนย์บ่แม่นโมโหแบบเด้เออ
บ่อยาก บ่อยากได้ดอกคันโมโห
เออแม่นบ่เอาเนี่ยแต่เริ่มจากศูนย์เอาหนึ่งซะไปขึ้นมาก็หนึ่งโลด เอาฝากฝากกับช่องอึ่งปอน้ำเด้อฝากกด
แต่ว่า ครับแต่ว่าพี่น้องว่าจั่งซี้เดะ
ว่า
คือบ่ไปเอิ้นยายยงมานำแหน่ว่า
เอ้ยผู้ใดมีแนวทางพาไปแน่มีจิตบ่ฮู้ทางไปได้ดูดิ
คือบ่ไปเอิ้นยายยงมานำแหน่ว่าซั้น
เออนั่นล่ะผู้ใดมีแนวทางทางใดสิไปได้พาไปแน่
อืม
สิ
ได้โทรหาเลา
บ่ก็สิเอิ้นเอาดอก
ได้โทรหาเลาเที่ยบ่
เราบ่ได้โทรบ่ได้ติดโทรศัพท์แต่เป็นคนเราก็บ่เล่นโทรศัพท์จักเที่ย
เลาบ่ถือโทรศัพท์บ่ อ้อ
อือ
อืม
ก็จังว่าเพิ่นอึ่งเปาะบอกมาว่าคือบ่เอิ้นแม่ยงมาแหน่เพิ่นว่าแม่นบ่ผู้ใดว่าพาไปข้อยสิเอิ้นเด้อ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ มันแต่ว่ามันสิมันสิเหมาค่ารถอิหยังจั่งใดนี่
เออเอาละไอ้เจ้าเรียกนั่นเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ยายจื้นเด้อเออช่องยายจื้นลำเพลิน
เอาพี่น้องม่วนเฮฮาครับ
Official ฝากไปทางช่องอึ่งปอนี่นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ